สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูไก่ผัดน้ำพริกเผานะคะ ใช้ส่วนอกไก่นะคะ เขาจะไม่มีมันนะคะ แล้วก็เป็นใบโหระพา พริกจินดาซอย กระเทียมจินดาสับเล็กน้อยนะคะ ผสมกันแล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็กะทิค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ แล้วก็เอากระเทียมกับพริกจินดาที่เราสับไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอม เราก็จะเพิ่มความเผ็ดสักนิดนึงนะคะ เพราะน้ำพริกเผาเขาไม่ได้เผ็ดนะคะ ถ้าใครกินรสจัดก็ใส่พริกไปนิดสักนิดนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ พอพริกหอมเราก็ใส่อกไก่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ ให้สุกพอประมาณนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอไก่สุกได้สักประมาณหนึ่งเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสภูเขา ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะไม่เติมน้ำนะคะ เราจะใส่กะทิแทนน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิเล็กน้อยค่ะ พอไก่สุกได้ที่รสได้ที่เราก็ใส่พริกจินดาซอยเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ผัดน้ำพริกเผานะคะ ใบโหระพา แล้วก็มาตักใส่จานกันเลยค่ะ ก็ ไก่ผัดน้ำพริกเผาใบโหระพา ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ